ไป
โอ้โห
อืมเนี่ย
เอาไปล้างหน้าลุง
ใช่ทำก๊อกได้นะเนี่ย
อื้อหื อ
น้ำถ้วยน้ำชามก็ได้ได้หมด
ถ้าอย่างนี้เราถ้าเราไม่เคลือบเนี่ยได้ไหม
ได้
มันมันมันจะซึมไหม
มันก็ไม่สนนะ
ฮะ
เคลือบนิดหน่อยได้เคลือบเอา
ใช่ไหม
อืมโจ๊ะเลย
เอา อ่ายูริเทน
เคลือบ
น้ำมันเคลือบ
เดี๋ยวเส้นเนี่ยผสมถูเลย
เอาเรซินผสมแล้วก็ถู
เออ ใช่
เอาเรซินผสผสมแล้วก็
อืม เทเลย
เทเลย
ก็แปะเอาสลับฟองน้ำลูด
อืม
ไปเส้นนะ
เอาเป็นงานชิ้นโบแดงของทางร้านต้นไม้ลุงทันจังหวัดชัยนาทนะครับ
ใช่ นี่
ผม
นี่
ชิ้นโบแดงเป็นงานไอเดียนะครับ
ลูกเล็ก นี่ลูกใหญ่
โอ้โหอันนี้ลูกใหญ่เอาเดี๋ยวให้ราคาเท่ากันเลยนะครับ
ใส่น้ำไม่รั่วเลยไม่ซึม
ผม
อืม
อืมโจ้เลย แล้วก็ลายสวยมากเนี่ย โอ้ลายลุงล้างหน้าให้หน่อยอืมอืม
นี่ในช่วงทดลองเนี่ยนะโจ๊ะเลย
เป็นล้างหน้าล้างมือนะครับ ได้สบายสบายเลย
เพราะเราทำแล้วเราก็ลองน้ำว่า
อืม
ซึมไม่รั่วไม่ไม่มีการซึม
ครับ
อืม
นี่นะครับ
เป็นไม้แท้
พูดง่ายๆคือไม้หนึ่งท่อน
ใช่
แล้วก็มาตัดได้ส่วนของเขานะครับ แล้วก็นำมากลึง
อืมโจ๊ะเลยเนี่ย
อืมโจ๊ะเลยนะมาดูนะครับผม
ใช้ได้ใช้ได้โจ๊ะเลย
เห็นไหมลายโชว์ลายขึ้นลายเลยนะครับ ผม อ่า อ่างล้างหน้าไม้จามจุรีนะครับเผื่อท่านไหนชอบนะครับ ชอบในงานไม้นะครับ เอาไปตกแต่งหรือว่าเอาตามอ่าร้านค้าหรืออะไร หรือว่าจะให้กลึงครกใหญ่ครกเล็กสากนะครับ ได้หมดเลยนะลุงท่านเนาะ
ได้เลย
นะครับ ผมอ่าฝากติดตามด้วยครับเนี่ยฮะลุงท่านล้างหน้าได้สบายเลยเราเอา
โจ๊ะเลยจ้ะ
กล้าล้างไหม <laughs> โอเคครับฝากติดตามด้วยครับ ผมอ่างล้างหน้านะครับไม้จามจุรีนะครับอ่าหน้าเริ่มต้นที่สามสิบสามสิบห้าสี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับ สูงสิบแปดเซนติเมตรนะครับ เนี่ยสบายสบายเลย ไม่มีซึมแน่นอนเห็นไหมแต่ถ้าอยากให้ชัวร์นะครับ ก็นี่แหละ เอาไปเคลือบนะครับใส่น้ำมันนะครับอ่าน้ำมันเคลือบนะครับ หรือว่าอะไรนะเรซิน
อ่า
นะครับอ่าผู้กองมีโต๊ะนะครับ สนใจ
อืม
นะครับ โทรสอบถามผู้กองมีโต๊ะโดยตรงเลย เพราะว่าผู้กองมีโต๊ะ
ใส่ได้จริงใส่ได้จริง ใส่ได้จริง
อืม นี่ใส่ได้จริงนะนะครับ
ขังจริง
โอ้โห หลายคนหลายท่านสนใจนะครับ
อืม
สอบถามกันเข้ามาแบบถล่มทลายเลยนะครับ ผมหลายคนก็สั่งไปแล้วแหละนะครับ
อืม
แล้วก็เรามาเปิดเปิด
อืม
ทำเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับ ให้ลุงป้านาอา FC นะครับร้านต้นไม้ลุงทันจังหวัดชัยนาทผู้กองมีโต๊ะเกษตรมีโต๊ะนะครับให้ได้ชมนะครับ
เออใช่
งานไม้ของเราได้ทำหลากหลายโอ้โหเนี่ยนี่นี่นี่เนาะมาไว้ล้างมือเนาะเวลากินข้าวคนสมัยก่อนเนาะ
หลากหลาย ได้ล้างมือ อือหือ
อืม
ล้างหน้าก็ได้สบายสบายสมัยทุกท่าน
ทำพวกจงพวกจานมันตกแตกหรือมัน อ่าพวก เนี่ยเราชอบเนี่ยพูดง่ายๆงานไม้เนี่ยสวยงามเลยเนาะผู้กองเนาะ
ใส่ได้จริง ขังได้จริง
เอา เอาเบอร์โทรครับ รอบอีกหนึ่ง
ศูนย์แปดเก้าเก้าศูนย์สองสามสามหนึ่งเก้า
หรือว่าทางแฟนเพจกับ
อืม ใช่
อ่าผู้กองมีโต๊ะ
อ่าได้
นะครับ แล้วก็เกษตรมีโต๊ะร้านต้นไม้ลุงทันจังหวัดชัยนาทฝากติดตามด้วยครับผมงานไม้เราสวัสดีครับ
อืม เลย